ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เราอยู่กับ ปืนยิงปลา ที่กำลังจะส่งงานนะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ รุ่นนี้ เป็นทรงคออ่อนนะครับหรือกำคอธรรมดานะครับ ก็จะมีเมตรห้าสิบนะครับกับตัวธนูหน้าไม้นะครับล็อตนี้จะเป็นล็อตที่ค่อนข้างที่จะออกมาเยอะหน่อยเพราะว่าลูกค้าสั่งกันเยอะมากนะครับสำหรับรุ่นนี้เนื่องจาก รูปทรงที่กระทัดรัดนะครับ พันท้ายไม่ยาวจนเกินไปนะครับ แล้วก็ลำตัวเนี่ย รวมทั้งตัวเนี่ยประมาณเมตรห้าสิบห้าเซนนะครับ ช่วงชักเนี่ย ก็ได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ แล้วก็ปีกเนี่ยก็เป็นปีกมาตรฐานเลยนะครับช่วงปลายก็สี่สิบ นะครับการฟาดขึ้นสายได้ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะเหมือนตัวท็อปเลยนะครับค่อนข้างคล้ายตัวท็อปเลยแต่ว่าจะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับในรุ่นของทรง คออ่อนหรือกำคอธรรมดานะครับ พันท้ายจะไม่ยาวนะครับ คือวัดจากสรีระของ ของ มาตรฐานมาเลยนะครับคือให้มันให้มันทาบแล้วได้ไหลพอดีนะครับจึงมันจะได้ไม่ยาวเย่นจนเกินไปนะครับ ก็รูปทรงเมตรห้าเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรุ่น รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นมาตรฐาน ของธนูนะครับเป็นตัวเดียวกันกับเมตรห้า แต่สั้นกว่าระบบไกคนละตัวกันนะครับ ลูกนี้จะเป็นลูกที่ยิงหน้าไม้นะครับอันนี้เป็นหน้าไม้นะครับ หน้าไม้แต่ว่าจะสามารถใส่ลูกดอกยิงปลาได้นะครับใส่ลูกธนูได้อย่างที่เรารีวิวนะครับ นี่นะครับระบบไกก็จะเป็น นะครับ นะครับ เป็นไกลักษณะ นี้นะครับก็ยังเป็นไกสแตนเลสนะครับแต่เป็นไกที่ทำหน้าที่ได้สองระบบสามารถใส่ลูกยิงปลาได้ สำหรับงานยิงหนูนะครับแล้วก็ งานยิงเป้าต่างๆนะครับเป็นลูกธนูนะครับแล้วก็งานยิงปลาที่อยู่ในซุ้มแคบๆใต้กอไผ่ก็ดีไม้รกๆนะครับที่จำเป็นต้องยิงระยะประชิดหรือจะใช้ยิงกบยิงอะไรต่างๆก็ได้นะครับตัวนี้จะเหมาะจะเป็นงานธนูนะครับ ในตัวเดียวกับรุ่นกำคอ ทุกรุ่นอุปกรณ์ไปพร้อมยิงนะครับสาย พี อี ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นกระบอกตัวเล็กนะครับเพื่อที่จะเหมาะสำหรับยิงหนูซะส่วนมากนะครับตัวนี้เหมาะงานสั่นตอกนะครับ สั่นตอกแล้วก็ยิงในระยะใกล้ๆ นะครับเป็นธนูเป็นหน้าไม้ใกล้ๆนะครับ ขึ้นสายก็ขึ้นง่ายครับ นะครับล้างสายมาพาดได้เลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับล้างสายมาพาดได้เลยนะครับเนี่ย ขึ้นสายง่ายนะครับก็เหมาะกับการสานตอกนะครับในกรณีสานตอกยิงหนูเนี่ยตัวนี้ก็จะเหมาะมากสะพายได้เลยนะครับ เสียบลูกธนูแล้วก็ สะพายได้เลยนะครับถือได้เลย นะครับตัวนี้เรารับประกันระบบไกอยู่ในในในโกงไกรับประกันด้วยนะครับสำหรับ งานธนู แล้วก็ตัวเมตรห้าเนี่ย ก็จะไปในรูปแบบของเซฟไกนะครับ นะครับเซฟไก เซฟไกแล้วก็ สาย พี อี กระบอกใหญ่นะครับสาย พี อี กระบอกใหญ่ นะครับก็จะไปเป็นลักษณะนี้เลย ครับ อันนี้สำหรับงาน ตัว เมตรห้าสิบห้าแล้วก็งานหน้าไม้นะครับวันนี้ผมส่งงาน แล้วก็เดี๋ยวเราเร่งแพ็คส่งลูกค้า ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ โทรจะสะดวกกว่านะครับข้อความค่อนข้างเยอะมากตอบช้านะครับเพราะว่างานในชุดนี้ก็เดือนหนึ่งหลายร้อยนะครับสั่งกันเข้ามาเยอะแล้วก็รุ่น ต่างๆอีก sniper แล้วก็ดำยิงก็เยอะนะครับ คลิปนี้รีวิวให้เห็นในรุ่นเมตรห้าสิบห้านะครับ ปืน อ่า ยิงปลาบนบกตัวมินิเมตรห้าห้านะครับแล้วก็เป็นหน้าไม้มินิ นะครับลูกธนูนะครับก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่จะสั่งงานก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ในคลิปนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวขอตัวส่งงานก่อนนะครับแล้วก็ จะมารีวิวให้ชมใหม่สำหรับ รุ่นต่อๆไปนะครับ